คุณทุกคนนะครับวันนี้เป็นวันที่ผม ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตวันหนึ่งเพราะว่า กลัวว่าตัวเองมาเล่นกับพี่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น วงคาราบาวทั้งหลาย ที่เขาจะรู้จักเราไหมเนี่ยนะครับก็ยินดีนะครับทุกคนก็ถือว่าทานข้าวไปแล้วก็ฟังไปด้วยกันนะครับก็ <coughs> ผมนะครับก็ จากวงเล็บตานะครับแล้วก็ Love Is โดยพี่บอลประสิทธิ์พงศ์นะครับวันนี้ก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับตำรวจนครบาลห้านะครับแล้วก็โดยเฉพาะ คุณอาโตนะครับแล้วก็อาสุนซึ่งเป็นพ่อของผมด้วยนะเพื่อนของคุณพ่อของผมด้วยนะครับก็ขอบคุณที่เมตตานะครับชวนผมมาร่วมงานนี้แล้วก็ได้ร่วม จิตอาสาด้วยกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวมีเพลงนึงครับวันนี้ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ เรื่อง สามสิบบวกสด on sale ครับลองฟังดูนะครับเพลงนี้ครับ
ออกมาได้แล้วนะพวกยังโสดและพวกที่เพิ่งโดนทิ้งออกมาได้แล้วพวกที่ไม่เคยมีใครรักจริงออกมาได้แล้วจะไม่อยากจะนอนบนคานไม่อยากแข้งขาหิ้ง ออกมาได้แล้วพวกที่มีแฟนก็เหมือนไม่มีออกมาได้แล้วพวกที่วันวันอัตกดบีบีออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรักในวันนี้ ลองออกมาพบกันลองออกมาพบกันลองออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไร อย่างไร เราถึงจะได้พบกันอีกทีกระโดดเลยเอาเอาไม่ต้องสนใจ กระโดดเลยเอาเอาต้องจากไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันให้หยุดวันนี้ต้องสุขเข้าใจไหม ใครไม่สุขอย่าออกมา ออกมาได้แล้วพวกที่ทำงานทำไมไม่นานเก็บสักทีออกมาได้แล้วพวกที่มีงานไม่ได้เปิดซี ออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรักในคืนนี้ เราออกมาพบกันเราออกมาพบกันเราออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไร อย่างไร เราถึงจะได้พบกันอีกทีแต่โดดเลยเอาเอาไม่ต้องสนใจ กระโดดเลยเอาเอาต้องจากไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันให้หยุดวันนี้ต้องสุขเข้าใจไหม ใครไม่สุขอย่าออกมา ลองออกมาพบกัน ลองออกมาคบกันลองออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร อย่างไรกับใครเราถึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลยอ้าวอ้าวไม่ต้องสนใจ ตะโกนเลยอ้าวอ้าวต้องจากไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันให้หมดวันนี้ต้องสุขเข้าใจไหม ตะโกนเลยอ้าวอ้าวไม่ต้องสนใจ กระโดดเลยอ้าวอ้าวต้องจากไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันให้หมดวันนี้ต้องสุขเข้าใจไหม ใครไม่สุดอย่าออกมา
ครับ โอเคครับ